เป็น spa therapist เนี่ยมันต้อง improve มันต้อง practice อยู่ตลอดเวลา เพราะเราทำงานกับคนนะคะ มันต้องมีการฝึกอีกเรื่องหนึ่งมันก็เป็นเรื่องของรายได้ แล้วก็
ครับ
plus เรื่องการท่องเที่ยวด้วย
นับนิ้วให้ผมดูหน่อยได้ไหมกี่ที่กี่ที่นะ
แล้วก่อน มี ซิดนีย์
ซิดนีย์หนึ่ง
นิวซีแลนด์
สองแล้ว
ฟิจิ
ครับ
ญี่ปุ่น แล้วก็จะมี
สี่
แคนาดาด้วย
ครับก็เดี๋ยวอยากให้พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
โอเค สวัสดีค่ะ พี่ชื่อสุกัญญาชาตวิทยบุตรนะคะ หรือว่าเรียกเล่นว่าพี่ยาย่าค่ะ
พี่จะไปรูทไหนเรือไหนครับ
จะไป route Royal Princess ค่ะ ซึ่งก็จะไปขึ้นที่port ซิดนีย์อ่าฮะ แล้วก็จะเป็น route อยู่แถวแปซิฟิกเนี่ยแหละค่ะ จะมี ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แล้วก็ โยโกฮาม่าด้วย ฟิจิ ก็จะมีแถวนี้ แล้วหลังจากนั้นปีหน้าก็จะไปแถว阿拉สกา
ไปหลายที่เลยนะครับผมครั้งเดียวได้เที่ยวหลายที่เลยจะสอบถามหน่อยครับว่าทำไมพี่ถึงสนใจมาทำงานบนเรือสำราญครับโดยเฉพาะ
ไปหลายที่เลย around the world ค่ะ เรือสำราญค่ะ
ตำแหน่งสปา
ค่ะ พี่เป็น spa therapist อยู่แล้วค่ะ เมื่อก่อนอยู่ที่ The Gulf Hotel Convention and Spa ที่บาห์เรนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ คือตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่เราได้เขาเรียกอะไรอ่ะ มัน improve เรา develop career path เราอะนะคะเพราะว่าพี่ก็มองไว้ก็แต่ละคนเป้าหมายไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
อือฮึ
ตรงนี้เนี่ยมันไปฝึก
ใช่ครับ
skill ของ revenue ก็คือการขายใช่ไหมคะ เราเป็น spa therapist ธรรมดาเนี่ย มันก็จะไปอีกแบบหนึ่งเนาะ มันก็จะไม่ได้พัฒนาเรื่องงานขายเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราทำงานเราทำธุรกิจอะเราต้องขายเนาะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพี่มองตรงนั้นแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งมันก็เป็นเรื่องของรายได้ แล้วก็
ครับ
plus เรื่องการท่องเที่ยวด้วยเนาะเราทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยเราว่าก็สนุกค่ะ
อ่า จากที่เคยอยู่แค่ประเทศเดียว
ใช่ค่ะ
ไปเที่ยวมาหนำยังประเทศบาห์เรนใช่ไหมครับ
บาห์เรนค่ะใช่
ไปเที่ยวมาหนำใจยังครับที่บาห์เรน
หนำใจอ่ะบาห์เรนประเทศเล็กๆค่ะ
อ่า
ขับรถแค่ครึ่งวันก็
ก็หมดแล้วแต่ทีนี้คือไปกี่ที่เนี่ยพี่เดี๋ยวนับนิ้วให้ผมดูหน่อยได้ไหมกี่ที่กี่ที่นะ
หมดแล้วค่ะ แล้วก่อน มี ซิดนีย์
ซิดนีย์หนึ่ง
นิวซีแลนด์
สองแล้ว
ฟิจิ
ครับ
ญี่ปุ่น แล้วก็จะมี
สี่
แคนาดาด้วย
แคนาดาด้วย
แล้วก็阿拉สกาแถวนั้นนะคะก็อเมริกาค่ะ
ห้า หกเจ็ด เยอะแยะไปหมดเลยพี่อันนี้เตรียมเสื้อกันหนาวไปไหมครับไป阿拉สก้าด้วยเนี่ย
นะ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  ไปเตรียมสิคะเตรียมค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมาก
เตรียมด้วยเที่ยวกันหนา
นี่ไปทำงานกับเรานะได้ไปเที่ยวหลากหลายที่มากๆเลยทีนี้
ค่ะ ค่ะ
มันมีครับพี่คนที่แบบว่าอยากสมัครงานอยากไปเที่ยวอยากไปทำงานด้วยแต่ว่าเขากลัวว่าเราหลอกเขาหรือเปล่าอันนี้
อือฮึ
ผมอยากให้พี่ให้ความมั่นใจกับคนที่เขาอยากจะทำงานตรงนี้หน่อย
ค่ะ ตรงนี้มั่นใจได้เลยค่ะ ไม่หลอกค่ะ เพราะว่าตรงนี้เมื่อกี้เพิ่งรายงานกับที่กรมรายงานตัวกับที่กรมแรงงานมาค่ะเพราะว่าเราก็จะมีการ
อืม
เขาเรียกอะไรอ่ะมี register ออนไลน์กับกรมแรงงานอะไรด้วย ก็คือสามารถเช็คได้ค่ะ Ocean Manpower
โอเค คือต้องบอกว่าทางเราก็ขึ้นตรงกับกรมจัดหางานนะครับ
ใช่ค่ะขึ้นตรงกรมแรงงานใช่
ทุกอย่างคนที่ไปเนี่ยเรารายงานเขาหมด
ใช่ ใช่ค่ะ
ดังนั้นมั่นใจได้ครับว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเราดูแลอย่างเต็มที่แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ทีนี้ผมสังเกตและคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย พี่พูดภาษาอังกฤษแบบดีมากเลยอ่ะอันนี้พี่ฝึกยังไงอ่ะ
ฝึกยังไงอะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะงานด้วยค่ะแล้วก็เราได้คลุกคลีกับลูกค้าต่างชาติเพราะเมื่อก่อนพี่ทำงานออฟฟิศนะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอลูกค้าอะไรหลากหลายอย่างนี้อาจจะเป็นเพราะ
อ๋อ
หลังจากนั้นก็เริ่มจะออกต่างประเทศค่ะด้วยเป็น Spa Therapist นั่นแหละค่ะ
ครับ
ด้วย background ด้วยที่ทำงานด้าน operation มาก่อนอะไรอย่างนี้แล้วก็มาเจอลูกค้าอย่างเงี้ยเราก็ไม่ตื่นไม่อะไรเงี้ยก็ ท่องเที่ยวด้วยค่ะแล้วก็ได้ฝึกด้วยเอออ่านเยอะๆเรียนเยอะๆอ่านเยอะๆเรียนเยอะๆแล้วก็ฟังเยอะๆค่ะไม่ต้องอายไม่ต้องกลัวไม่ต้องอะไรเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ต้องพูดนะคะเนาะ
อืม แบบสำเนียง สำเนียงดีมาก ครับ อืม อ่า
communication นี่สำคัญมาก
โอเค โอเคใน contract นี้คือแบบพี่ไปหลายประเทศมากๆแล้วก็อ่ะขึ้นเรือครั้งแรกของพี่แหละ
อ่าฮะ อ่าใช่
พี่คาดหวังไงบ้างว่าในการไปทำงานครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
มันจะพัฒนาตัวเองอย่างไร
ค่ะค่ะค่ะ
พี่จะได้อะไรกลับมา
โอเค อย่างแรกเลยค่ะก็ improve skill ของเราค่ะ เพราะว่า เป็น spa therapist เนี่ยมันต้อง improve มันต้อง practice อยู่ตลอดเวลา เพราะเราทำงานกับคนนะคะ มันต้องมีการฝึก แล้วก็แต่ละคนแต่ละเคสเนี่ยมันก็ไม่ต่างกันมันก็แตกต่างกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันก็ช่วย improve อาชีพเราด้วย แล้วก็ improve ด้านการ communication กับลูกค้าด้วยเพราะแต่ละคนแต่ละประเทศแต่อะไรเงี้ยมันก็จะแตกต่างกันไปนะ
ครับ
ตรงนี้มัน challenge นะคะ
ใช่
ที่ประสบการณ์มาอะไรเงี้ยแต่ได้อาจจะ
อืม
challenge กว่า เพราะว่าอยู่บนเรือเราไม่ได้อยู่บนบกบนอะไรอย่างงี้
ใช่
ซึ่งเราสามารถจะไม่เขาเรียกอะไรอ่ะไม่คาดหวังอะไรกับ มากอะไรขนาดนั้นอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้คาดหวังอะไรมากไม่ได้อะไรมากเอออย่าไปกดดันอะไรมากใช่
ใช่ ใช่ ไม่มีความกดดันอะไรมาก
ตรงนี้แล้วก็ไปสนุกกับมันค่ะ
ครับ
เออเราได้เที่ยวด้วยดีว่าดีกว่าอยู่ตรงเนี้ยเออดีกว่าแบบที่ไม่ได้เห็นเลยดีกว่าแบบจ่ายตั๋วไปซื้อเองอะไรเงี้ยเราได้ทำงานด้วยได้เที่ยวด้วย แล้วก็ได้ประสบการณ์ชีวิตด้วยค่ะ ตรงนี้ก็คิดว่ามันต้องคุ้มอ่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
โอ้ โหพี่ได้แบบสอน หรือว่าแนะนำคนที่แบบว่า
ค่ะ
สนใจงานตรงนี้ว่าเยอะมากๆเลยทีเนี้ยคือเราอ่ะจะมี
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Final Interview คุณจนีในช่วงเดือนมกราคมนี้อะนะครับ
อ๋อค่ะ
พี่ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่แล้วกัน
ค่ะ
เคยผ่านจุดนั้นมาก่อน
ค่ะ
อยากจะแนะนำคนที่เขาสนใจ
ค่ะ
แล้วก็ได้สัมภาษณ์กับผมผ่านละ
ค่ะ
จะมาสัมภาษณ์ Final Interview คุณจนีเนี่ย
ค่ะ
เตรียมตัวอย่างไรบ้าง
เตรียมตัวอย่างไรนะคะอย่างแรกก็คืออันดับแรกเนาะเพราะเราต้องสื่อสารในเรื่องภาษาค่ะมีความมั่นใจค่ะแล้วรู้เรื่องที่เราจะคุยกับเขาอย่างเรื่องทรีทเมนต์เรื่องสปาเรื่องอะไรเงี้ยต้องรู้ค่ะว่ามีทรีทเมนต์อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยใน detail ตรงนั้นนะคะที่จะทำงานสายนี้แล้วไปฝึกค่ะ และเรื่องของภาษาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องฝึกเหมือนกัน เพราะว่าแน่นอนอ่ะเราจะไม่เข้าใจสำเนียงโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันคุ้นชินกับหูหรือว่าฟังบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าไปฝึกงานในระหว่างเนี้ยค่ะ ที่ไปนวดอะไรเงี้ยก็คิดว่ามันคงผ่านอะไรได้ไปง่าย ๆ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเรื่อง self confidence นะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราต้องทำงานอยู่กับคน เราต้อง represent ตัวเราเองใช่ไหม presentation ตัวเราเองทั้งหมดอะไรเงี้ยก็ต้องความมั่นใจมาอันเป็นอันดับแรกหลังจากนั้นก็เดี๋ยวทุกอย่างก็จะตามมาเองค่ะ
โอเคโอเคครับ อยากฝากอะไรคนที่เขาอยากไปทำงานเรือสำราญบ้าง encourage เขาหน่อย
เรือสำราญใช่ไหม
encourage เขาหน่อย
มั่นใจค่ะ ทุกอย่างมันอยู่ที่เนี่ย ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจค่ะ ไม่ว่าจะเรือสำราญหรือว่าต่างประเทศหรือว่าที่ไหนค่ะ เพราะว่า เรามีฝีมือเนาะเราก็ มั่นใจในตัวเองและไปฝึก skill แล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะ ผ่านไปได้ แล้วก็ทุกคนก็จะทำตามความฝันที่ฝันไว้ได้ค่ะ
ขอบคุณพี่มากๆเลยครับ ที่วันนี้แบบมาแชร์ประสบการณ์เนาะแล้วก็แบบว่ามีคำแนะนำดีๆ
ค่ะ แชร์ประสบการณ์
ให้กับคนที่สนใจด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอให้พี่เดินทางปลอดภัยครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ได้ทำงานตามที่ฝันเอาไว้และได้รับสิ่งทุกทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ตั้งความหวังเอาไว้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อินชาอัลลอฮ์ค่ะ
ขอบคุณพี่มากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ